ครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ คลิปนี้นะครับก็มาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ กับแปลงมันสำปะหลัง เกี่ยวกับวิธีการเทคนิคต่างๆนะครับ ในการทำไร่มันสำปะหลังนะครับ ท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับก็มาพูดถึงเรื่องที่มีท่านผู้ชมสอบถามกันมานะครับ ว่ามันได้ 4 เดือนแล้วใบก็ร่วงหล่นขึ้นไปถึงครึ่งนะครับ แต่พอขุดดูนะครับ ตะกุยดูนะครับ ก็มีแต่รากไม่มีหัวนะครับ มันจะลงหัวไหมนะครับ คือคำถามจากท่านผู้ชมที่สอบถามกันมานะครับ โดยท่านผู้ชมท่านนี้นะครับ ก็หมักน้ำหมักมูลสุกรเหมือนกันนะครับ ฉีดหลายรอบ แต่หมักผสมกับปุ๋ยยูเรียนะครับ อันนี้จะมีส่วนหรือไม่นั้นก็ไม่ทราบนะครับ สำหรับการหมักด้วยปุ๋ยยูเรียต้นสูงต้นใหญ่นะครับ ใบเขียวต้นงาม แต่ว่ามีแต่รากไม่มีหัวนะครับ อันนี้นะครับ ก็ไม่อาจทราบได้นะครับว่าท่านผู้ชมท่านนี้นั้นใช้พันธุ์อะไรนะครับ พันธุ์มันสำปะหลังนั้นคือพันธุ์อะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นเกษตรศาสตร์นะครับ เกษตรศาสตร์ระยอง 72 นะครับ พวกนี้ห้วยบง 90 นะครับ หรือว่าระยอง 7 นะครับ มีหัวแน่นอนนะครับ สำหรับพวกนี้ถ้าหากฉีดพ่นน้ำหมักมูลสุกร ก็จะได้หัวเจริญเติบโตนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านที่สอบถามกันมานะครับ บ่าวซนก็ไม่อาจจะทราบได้นะครับ ว่าท่านใช้พันธุ์ไหนนะครับ มันสำปะหลังสายพันธุ์ไหน จากกรมส่งเสริมการเกษตรหรือไม่นะครับ หรือว่านำมาจากพันธุ์จากแปลงของเกษตรกรท่านอื่น หรือว่านำมาจากไหนนะครับ สำหรับสายพันธุ์ บางสายพันธุ์นั้นก็เคยประสบพบเจอนะครับ ซึ่งบ่าวซนไปนำมาจากแปลงของชาวบ้านเคยนำมาปลูกนะครับ ท่านผู้ชม คือการปลูกแล้วลำนั้นใหญ่ต้นสูงงามนะครับ สวยแต่ไม่มีหัวนะครับ รากจะมีเยอะนะครับ เป็นหัวเล็กๆนะครับ ก็ไม่เกินแขนนะครับ ก็มีประมาณ 3 ถึง 4 หัวนะครับ แต่ละเหง้านะครับ เคยประสบพบเจอนะครับ ตัวนั้นทำอย่างไรมันก็ไม่ได้นะครับ ใส่ปุ๋ยลงไปก็เฉพาะที่หัวนั้นก็เจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่ไม่สามารถเจริญเติบโตหัวได้นะครับ จะเจริญเติบโตแค่ต้นและใบนะครับ ซึ่งคล้ายมันเกษตรศาสตร์มากนะครับ สายพันธุ์นั้นที่บ่าวซนเคยนำมาใช้นะครับ นำมาปลูกนะครับ ก็ขาดทุนย่อยยับนะครับ สำหรับในปีนั้นนะครับ ก็คือนำมาจากแปลงของชาวบ้านนะครับ เพราะว่าไม่มีลำมันตอนนั้นนะครับ ไม่มีท่อนพันธุ์นะครับ ก็เลยไปนำมาจากแปลงของชาวบ้านนะครับ ไปขอมานะครับ ปลูก ก็ประสบพบกับมันที่ไม่มีหัวนะครับ ทำอย่างไรใส่ปุ๋ยอย่างไรก็ไม่ได้หัวนะครับ ก็ขาดทุนตอนนั้นนะครับ ซึ่งมันที่ท่านใส่แล้วไม่มีหัวนะครับ ก็ไม่อาจทราบได้นะครับ ว่าเป็นเพราะพันธุ์มันสำปะหลังหรือเปล่านะครับ ถ้าหากเป็นเกษตรศาสตร์หรือว่าระยอง 72 ระยอง 7 ห้วยบงพวกนี้นะครับ ถ้าหาก 4 เดือนแล้วหัวยังไม่โตไม่อะไร เราก็ใส่ 0060 เข้าไปได้เลยนะครับ อัดเข้าไปเลย และฉีดน้ำหมักมูลสุกรนั้นอัดเข้าไปนะครับ แต่ไม่ใช่ 4600 นะครับ 0060 นะครับ ให้จำให้แม่นนะครับ 4600 คือไนโตรเจนนะครับ ไนโตรเจนยิ่งใส่เยอะมันดินจะเป็นกรดนะครับท่านผู้ชม ปุ๋ยยูเรียนั้นอาจจะตกค้างในดินให้ดินเป็นกรดได้นะครับ 4600 นะครับ เราใส่ 0060 นะครับ นั่นคือโพแทสเซียมที่ละลายไปเลี้ยงหัวนะครับ สำหรับการจะให้มันเลี้ยงหัว ซึ่งยังมีท่านผู้ชมที่สอบถามว่ามัน 4 เดือนจะลงหัวไหมนะครับ ใบก็เริ่มหล่นลงนะครับ ฉีดได้ ฉีดน้ำหมักมูลสุกรได้นะครับ มัน 4-5 เดือนฉีดได้ไหมครับ สอบถามกันมาเยอะนะครับ ก็ฉีดได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับน้ำหมักมูลสุกรนั้น ฉีดข้าวโพดก็ได้นะครับ ฉีดเพื่อป้องกันเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆ ได้นะครับ แต่เป็นแล้วนั้นก็ไม่อาจจะทราบได้ว่าจะฉีดแล้วหายหรือไม่นะครับ แต่ถ้ายังไม่เป็นนะครับ เราฉีดป้องกันได้สำหรับแปลงของบ่าวซนนะครับ แม้แต่เพลี้ยไฟไรแดงต่างๆนะครับ ไม่มีนะครับ นี่ไม่มีนะครับ เพราะว่าการฉีดป้องกันไว้ให้พืชนั้นเจริญเติบโตแข็งแรงนะครับ มันก็จะต้านทานโรคได้ดีนะครับท่านผู้ชม ถ้าพืชไม่แข็งแรงก็จะต้านทานโรคไม่ได้นะครับ ดังนั้นควรทำให้พืชแข็งแรงก่อนนะครับ การไว้ดีกว่าแก้นะครับ แย่แล้วจะแก้ไม่ทันนะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้บ่าวซนกันด้วยนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ